สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน part ที่ 15 แล้วนะครับผมเสียงผมอาจจะดูหมดแรงหน่อยเพราะว่ามีปัญหากับคีย์บอร์ดตัวเอง <laughs> คิดแล้วคือผมก็สงสัยถามท่านผู้ชมเลยแล้วกันว่าmechanical keyboard โดยทั่วไปเนี่ยอายุการใช้งานมันเท่าไหร่นะครับหรือไม่ก็ อาการสวิตช์หลอนในบางทีหลังจากใช้งานมา ราวๆปีนึงเนี่ยมันปกติไหมครับหรือว่า <laughs> มาตรฐานที่ ก่อนมันจะเริ่มหลอนมันควรจะไปไกลกว่านี้อะไรอย่างนี้ใครว่างก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับโอเคตอนนี้เรากลับมาที่เรื่องของเราต่อดีกว่าว่า เราก็ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับทุกอย่างแล้วนะจนพี่ลิงเข้ามาถามแล้วนะตอนนี้อ๋อแล้วก็ ตรงหน้าโหลด save เนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็น crossing path แล้วนะครับในช่วง chapter 10 ผมเลยเดาว่า ช่วงที่เราน่าจะได้เลือกฉากจบด้วยความที่เกม Visual Novel นะน่าจะมีหลายฉากจบนะครับ ช่วงที่เราเลือกเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เราตอบไอ้นี่มากกว่าเพราะนั่นคือช่วงเดียวที่เราเลือกใช่ไหมเลือกตอบจดหมายอายะ ทีนี้ดูดีกว่าว่าเขาจะเล่ายังไง ที่ฉันอยากได้ก็คือข้อมูลของชิโอริตอนนี้นี่นะ เขาจะรู้หรือเปล่าว่าชิโอริอยู่ไหนอ่ะ
海野教授の所在だ。
ก็ เขารู้ว่าศาสตราจารย์ฟูมิโนะอยู่ไหนนะ ก็แปลว่าถ้ารู้กับศาสตราจารย์ฟูมิโนะก็น่าจะรู้สินะว่าหายไปไหน
みんなでメガネを探しているんだ。
พวกเราตามหาเจ้าแว่นนั้นให้วุ่นเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันช่วยด้วยดีกว่า อ๋อ โอเคถ้าช่วยได้เขาจะไปไหนได้นะ คาเฟ่แมวเหรอน่าจะอยู่ในมัตสึเอะนะ มีเหรอ มันไม่มีรายชื่ออยู่ในนี้ไม่ใช่ไม่มีรายชื่อหมายถึงว่า ไม่เขียนอยู่ในนี้ซะด้วยแต่ว่าไปที่มัตสึเอะ station ก่อน คุ้นเหรอเรา ไม่รู้เลยฮะว่าสีตาจะไปที่ไหน ก็ต้องเช็คดูแถวนี้ใช่ไหมล่ะ นี่เหรอ มีประกาศอีเวนต์ไม่ใช่ คาเฟ่ นั่นใช่ ข้างหน้าตรงนั้นนั่นเอ๊ะ แล้วทำไมเขาดูด้านหลังแล้วเหมือนเจ้าเมกาเนะ เฮ้ยน่าจะโชคดีแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหเจ้าแว่นนี่อยู่ข้างหน้าฉันเลยอ่ะ แล้วเมกาเนะคุงก็เข้าไปในร้านสะดวกซื้อ แม่ตั้งใจที่จะ เอาเงินมาผลาญที่นี่สินะ แล้วเราก็เข้ามา ฮะนี่เจ้าเมกาเนะคุงจะอ้าวไม่ใช่เมกาเนะคุงนี่หว่าชิบหายแล้วคนอื่นจะอุ้ยขอโทษครับนึกว่าเป็นคนรู้จักขอโทษ แล้วเราก็รีบออกมาจากร้านอ้าว โบ๊ะ <laughs> โทรศัพท์ ลิงส่งมา เมกาเนะ ฮะเจ้าเมกาเนะส่งมาบอกว่าให้ส่งมาหานายอะวัตานาเบะ แล้วเขาก็ส่งเทคมา ฉันเสร็จงานแล้วฉันว่าฉันจะไปกินอะไรสักหน่อยก่อนจะไปนะธนากะ หมายความว่าไงกินอะไรอร่อย ก็ที่ร้านปะ ก็ที่ร้านประจำเราเหรอ ร้านประจำเราปะก็คิดออกที่เดียว เริ่มจากหาตรงนี้แล้วกัน ก็เดินเข้ามาในร้าน ซันเปมารับ
いらっしゃい。
ดีต้อนรับครับ คือว่าผมหาคนอยู่อะ อ๋อเราก็มองหาคนอ๋อเหมือนเจ้าเมกาเนะจะไม่อยู่นี่ฮะ พอพยายามจะไปเนี่ยซันเปก็ยืนมาขวาง
何も食べないで帰るなんてダメでやすよ。
จะกินเอ้ยจะเข้ามาโดยไม่กินอะไรเลยมันไม่ได้นะครับจะ ก็ได้คือ
ヤマタノオロチそばでやすね。毎度。
ยังมา ยังมาตอนโอโรจิโซบะใช่ไหมครับได้เลยจัดไป ซันเปมัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสิผมไม่มีเวลานะแต่ว่ามาแล้วก็ช่างเถอะกินก็ได้ <laughs> อ๋อเต็มอิ่ม เออ โอ้โหเมลมาอีกแล้วจากลิง อ๋อเขาส่งผ่านเราอีกแล้วอะไรเนี่ย ก็ส่งเทคมา ฉันว่าฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วฉันจะไปดูวิวที่สวยงามของมัตสึเอะก่อนจะไปฮานากะ วิวที่สวยเหรอ ก็ควรจะเป็นปราสาทมัตสึเอะหรือเปล่า เราคิดแบบนี้ก็ไปแล้วทำไมจู่ๆพี่แว่นก็มีบทเด่นขึ้นมา หรือจริงที่ส่งเรามาไม่ใช่พี่แว่นวะ แบบว่าส่งผ่านกันต่อมาไอ้พวกนี้อาจจะหัวกัน มันที่ไหนนะนี่สวน ถ้าอยากจะดูวิวสวยๆก็น่าจะที่นี่ละมั้ง โอ้โหขึ้นมาในปราสาทเลย นี่เราก็เอ๊ะหรือมาดูตรงหออีกหอนึงคือ โอ้โหเมืองสวยเชียวเนี่ยเห็นบ้านญี่ปุ่นเก่าๆอะไรงี้ด้วย แต่ก็ไม่เห็นเจ้าสี่ตาเลย เจ้าลิงเจ้าเตี้ยเจ้า ทุกคน คอมโอเวอร์เอาอยู่นี่ก็หมดเลยเหรอ มันพวกนายก็มานี่ด้วยเหรอเนี่ย
いないみたいね。
เหมือนเขาจะไม่อยู่นะ
あいつからメールだ。
เฮ้ยเมลจากหมอนั่นอีกแล้ว อ๋อแล้วลิงก็เอาให้ดู คงจะดีนะถ้าเกิดว่าได้ไปสถานที่สุดน่าจดจำที่โปรดที่สุดปราณของพวกเราทุกคนทานากะ แล้วพวกเขาก็สบสายตากัน เดี๋ยว ช่วงเวลาที่ดีได้ที่สุดเหรอก็น่าจะเป็น ที่โรงเรียนหรือเปล่าลองถามทุกคนดูดีกว่าเผื่อว่าจะมีที่ไหนน่าไปที่โรงเรียน อันนี้ ที่น่าไปผมโดนยุงกัดเลยเนี่ย ฮะโดนยุงกัดนิ้วอย่างนั้นเหรอใช่ใช่แน่เลยความรู้สึกนี่มันใช่โอ้บ้าเอ้ย <laughs> ขนาดเอามือจับข้างที่จับเมาส์เนี่ยนะประเด็นน่ะ โอ้ยให้ตายเถอะโอเค คือพวกนายมีที่ไหนน่าจดจำบ้างหรือเปล่า
高3 の春にみんなで日帰り旅行に行ったわ。
ช่วง
出雲大社と日御碕神社よ。
ฤดูใบไม้ผลิม.5 เราไปทริปกันอะไปที่ศาลเจ้าสองศาลเจ้า แต่ว่าที่นั่นฆ่าตัวตายไม่ได้นี่นะ
そうだわ。
ใช่
きっと日御碕灯台よ。
น่าจะเป็นประภาคารฮิโนมิซากิแน่เลย
周りが断崖なんだ。
ที่ไหนอ่ะ อ๋อ เพราะว่ารอบๆนั่นมันมีแต่หน้าผานะสิ อ๋อจะอ๋อทำไมจะฆ่าตัวตายหรืออะไรเฮ้ยอ๋อ แล้วทุกคนก็ไปกันที่นู่นหมดเลย ขึ้นสถานีรถไฟ พวกเราขึ้นรถไฟ
車の方が早いんじゃないのか。
ขับรถไปไม่เร็วกว่าเหรอ
あいつに死ぬ勇気なんてないよ。
หมอนั่นไม่มีทาง หมอนั่นไม่กล้าฆ่าตัวตายหรอกนะ
俺たちを困らせたいだけだよ。
ก็แค่จะขู่เราสิ
昔からうざかったけど、
ถึงเขาจะน่ารำคาญก็เถอะแต่แหมคนเราไม่เคยต่าง
人って変わらないのね。
คนเรานี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะเนี่ย แล้วสถาเอ้ย แล้วรถไฟก็มาถึง ทานากะอยู่จริงๆด้วย เหมือนว่าเราจะมาทันนะ
クラスメートが揃ったぞ。
เพื่อนๆมากันครบแล้วเนี่ย
松江大場高校一の秀才だった私は、今、人生にピリオドを打とうとしています。
ตอนนี้ในฐานะ
転落の人生です。
อัจฉริยะแห่งโรงเรียนมัตสึเอะเนี่ยผมกำลั
情けない人生です。
งรู้สึกผิดอยู่ ผมจะได้เขียน แบบว่า พินัยกรรมสุดใช่ไหมวะพินัยกรรมสุดท้ายในชีวิตนี้แล้วชีวิตน่าสงสารยิ่งนะ
それを言いたくて俺たちを集めたのか。
โอ้โหอยากพูดแค่นั้นแล้วอุตส่าห์เรียกเรามาหรือไงอ่ะ
人騒がせはやめて。
หยุดทำอะไรอย่างนี้สักทีได้ไหม
私、忙しいのよ。
ฉันยุ่งอยู่นะ
俺が捕まえてやる。
เดี๋ยวฉันจะไปจับเขาเอง แล้วลิงก็เดินไป
近寄ったら私は飛び降ります。
ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาใกล้ผมจะโดดนะ เฮ้ยเจ้าลิงหยุดหยุดหยุดก่อน
しょうがねえな。
เฮ้ยไม่ได้เนี่ยเฮ้ย แล้วพี่ลิงก็หยุด
私は役所のお金を使い込みました。
หึ
監査まで300万円を工面しないと捕まります。
ดิฟในที่นี้คืออะไรนะ คือเหมือนโกงเงินราชการเนี่ยเหรออ๋อแล้วตอนนี้คือต้องแบบว่าต้องจ่าย3ล้าน3ถูกแล้ว3ล้านเยนให้ได้ก่อนไม่งั้นเราจะโดนจับ
それでもいいんじゃないか。
ไม่งั้นฉันจะโดนจับ โดนจับก็ดีนี่
捕まるくらいなら死を選びます。
ถ้าผมจะยอมโดนจับผมขอตายดีกว่า เอ๊ะ อะไรกันวะ บางทีก็เราก็ไม่ควรพูดนะ แต่ว่าก็ความผิดพวกเขาเองนี่นะ หรือว่าพวก คลาสพวกเพื่อนๆนี้คิดจะทำอะไร embezzlement กับทานากะแล้วกันไม่รู้แฮะ คือ สิ่งที่เขาพูดอะเราทำไงดีอะ
みんなでお金を貸すしかなさそうだな。
ก็มีแต่ต้องให้เขายืมเงินนั่นแหละ
でも300万円よ。
แต่ว่านั่นมัน3ล้านเลยนะ
なんとかするしかないだろ
ก็มีแต่ต้องหาทางเอานี่
貸してくれるんですか？
จะให้ยืมเหรอครับ
う。なんとかするよ。
เดี๋ยวก็ได้นะ
それじゃあ生きることにします。
งั้นผมอยู่ต่อละจะ เอา อ๋ออันนี้ก็ฮาดีฮะ
あなたも少し出してくれない？
คือนายก็อยากเอ้ยนายก็ช่วยออกหน่อยได้หรือเปล่า แล้วทำไมฉันต้องออกให้ด้วยอ่ะ
メガネ君が死んだら、しおりを探す手がかりがなくなるのよ。
ก็ถ้าเมกาเนะคุงตายไปเราก็ไม่มีเบาะแสหาชิโอรินะ แต่ว่าฉันไม่มีเงินนี่นะ
どれくらいなら出せるの？
แล้วไหวเท่าไหร่ล่ะ ถามจริง
メガネが少しずつ返済するよ。
คงใช้เวลาสักพักนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าเมกาเนะก็คงจะจ่ายคืนแน่
100万円出せないかな。
ๆ สักล้านหนึ่งไหมนะ จะบ้าเหรอ ใครจะไปให้มียืมเยอะขนาดนั้น
現金でなくていいんだよ。
ไม่ต้องเป็นเงินก็ได้
何か売れそうなものはないか？
มีอะไรแบบพอขายไหมล่ะ เอา คือซะงั้นเลยเหรอ อ๋อ ต้องคิดว่าอะไรน่าจะขายได้เหรอ อ๋อ ไอ้นี่ไง magazine จะ <laughs> ไอ้นี่ก็อาจจะสัก100 เยนแล้วมั้งเนี่ย จะเอาไม่ได้เหรอ magazine มือสอง stamp rally card อันนี้ limited นี่นะ แต่ว่า จะขายก็ <laughs> เสียดายแทน ไทยๆดูรูปภาพ ก็ดูมีแต่ไอ้นี่หรือเปล่า ควักออกมา แล้วก็เอารุ่น 1999 ออกมา stamp rally card
バッ ジなんて持ってお前は子供か。
มีเข็มกลัดอยู่ด้วย นี่เป็นเด็กหรือไงเนี่ย
私は終わりです。
ผมเรียบร้อยแล้วนะ
あなたも吉岡しおりさんには会えないでしょうね。
ผมแบบว่าผมจบเหตุแล้วล่ะนี่หว่าอ่านผิดแล้วนี่หว่าผมจบเหตุแล้วแหละคุณหาคุณชิโอริไม่เจอแล้วล่ะ
そのバッジをよーく見せてもらえるかな。
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูดีๆหน่อยสิ เราก็เอาไปให้ดู
これは
นี่มัน
幻の宍道湖バッジですよ。
นี่มันรุ่นในตำนานเลยนี่นะ
本当だ。
จริงด้วย
これは高く売れるぞ。
แบบนี้น่าจะขายได้แพงเลยเนี่ย จริงอะ
大ありだよ。プレミア付きだ。
บอกเลยว่านี่ limited edition น่ะ
私、高値で購入してくれる人を知ってるわ。
ฉันก็พอจะรู้จักคนที่จะซื้ออยู่นะ
今日中にお金に換えてください。できますよね。
คือช่วยเอาไปขายแล้วเอาเงินมาด้วยครับได้ไหม
側近で買ってくれるわ。
เขาจะซื้อด้วยเงินสดแน่ๆละ ฮะ ที่นี่
幼なじみがここにいるのよ。
เพื่อนฉันทำงานอยู่นี่น่ะ อ๋อ คนที่คุณกัดสินะ
森田君、いるんでしょ？
โมริตาคุงอยู่ใช่ไหม แล้วเขาก็โผล่หัวออกมา
ここに入りたいなら
ถ้าคุณอยากจะเข้ามา
あれを見せて。
ก็เอาไอ้นั่นมาดู
話があるのよ。
ฉันไม่เรื่องจะคุย
入るわよ。
ฉันเข้าไปนะ เอาเข้าไปเฉยเลย เอ๊ะ เอาอย่างนั้นก็ได้เหรอ เอาแล้วเราก็ตามเข้าไป แล้วเราก็เอาไอ้นี่ออกมาให้ดู อยากจะขายไอ้นี่อยากสนใจไหม
これはレアだね。
นี่แรเลยนะเนี่ย คุณจะซื้อในราคาเท่าไหร่ล่ะ
ガリの紹介だからサービス。
で80万だな。
งั้นก็สัก800,000 เยนแล้วกัน ใช่ไหมวะ เออ น่าจะ800,000 เยนแล้วกัน เออ แบบว่าเห็นเป็นราคาเพื่อน
もう少し出してよ。
เออ เพิ่มอีกหน่อยสิ
それなら
ถ้างั้น
85万。
ก็850,000หรือ8เราต้องการ1 ล้านเยนอะ
それは無理無理、絶対に無理。
อันนั้นไม่ไหว อันนั้นไม่ไหว ไม่มีทางไหวเลย
もう少しアップしてよ。
เพิ่มอีกหน่อยนะ
それじゃあ
งั้น
90万。
ก็900,000
これ以上は絶対にダメ。
เพิ่มนี้ เพิ่มกว่านี้ไม่ไหวแล้ว
いいわ。それで手を打ちましょう。
คิวจูมัง10หมื่น10หมื่นหมื่นแสนเออน่าเออแสนแหละใช่ ได้เอาอ่าฮะ100,000 เยนอะไรอะ
それくらい自腹を切って。
เออ อันนั้นนายก็เหลืออีก100,000 เยนนี่นะใช่ไหมอันนั้นนายก็ออกเองเถอะ เออ ก็ได้ แล้วทำไมเฮ้ยมันอะไรอ่ะเอ้ยงงไหมงงนะ เป็นเราเรางงนะแล้วเราก็มาถึงที่คาเฟ่นี้
どうだった？
เป็นไงบ้าง ก็พอได้มาอยู่นะอันเนี้ยซองเงินให้เมกาเนะคุง
持つべきものはクラスメイトです。
โอ้ไม่มีเพื่อนอยู่ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะเนี่ย โอ้ถ้าอยู่เมืองไทยเองโดนเชือดเองโดนตัดเพื่อนแน่นอนน่ะ ใครมัน ฉันไม่ใช่เพื่อนร่วมห้องนายด้วยซ้ำอ่ะ ค่อนข้างรำคาญเนี่ย แต่ทำไม7คนดูสบายใจจังล่ะ
ここに集まると昔を思い出すな。
แล้วทำไมฉัน แม้มาแบบนี้ก็นึกถึงเมื่อก่อนเลยนะ
あの頃は楽しかったわね。
ตอนนั้นสนุกจะตายเลยนะ
暗くなるまで話をしていたわ。
เออ คุยกันซะจนค่ำมืดเลยอ่ะ
ビッチが話して俺たちは聞き役だったけどな。
จริงๆก็บิชเป็นคนคุยคนเดียวนั่นแหละนะเราฟังเฉย
みんな若かったわよね。
ตอนนั้นยังสาวๆหนุ่มๆกันอยู่เลยเนอะ
年寄りみたいなこと言わないで。
อย่าพูดเหมือนคนแก่สิ พวกเขายิ้มกัน ก็สบายดีอยู่หรอก แต่ว่าฉันมีเรื่องอยากถามหน่อยเมกาเนะ
何ですか、怖い顔をして。
อะไรอะครับ ทำไมทำหน้าน่ากลัวเชียว
私はそういうのが苦手なんですよ。
ผมไม่ชอบนะครับอย่างเงี้ย ก็ตามหานายอยู่นี่แหละเพื่อจะได้ตามเพื่อจะถามเรื่องนี้แหละ ยังไงก็ต้องถาม อืม ยังบัตโซฟัน ไม่ยุ่งกับมันแล้วกัน เออ ถึงจะงงไปหน่อยแต่จริงๆควรยุ่งนะถ้าเป็นเรื่องจริง แต่ว่า คุณรู้ไหมว่าคุณฟูมิโนะอยู่ไหน
知ってますよ。
รู้สิ
引っ越しの手続きで役所に来てましたからね。
เขามาที่สำนักงานกลางเมืองแล้วก็แบบว่าทำไฟล์เอกสารด้วยนะก่อนที่เขาจะย้ายไป งั้นก็บอกมา
文野さんは太田市の介護施設にいますよ。
เหมือนว่าเขาจะไป nursing home เหรอ บ้านคนชราปะเออ ที่โอดาซิตี้
みんなで文野さんを訪ねましょうよ。
งั้นพวกเราทุกคนไปเยี่ยมคุณฟูมิโนะกันดีกว่าไหมเนี่ย
いいね。
เฮ้ย เจ๋งนี่คือไม่พอใจยังไงไม่รู้ แต่ว่าเอออย่างนั้นก็รู้ว่าเขาอยู่ไหน คิดไปนี่น่าจะ part สุดท้ายแล้วหรือเปล่า เป็นรถไฟไปที่บ้านพักคนชราใช่ไหมเดาว่าน่าจะบ้านพักคนชราไม่มั่นใจ nursing มันคือเหมือนดูแลเด็กกันนะ แต่ว่าอันนี้มันของคนแก่ Cancel ยังมีปริศนาอยู่ฮะว่าทำไมจดหมายฉบับที่ 11 ถึงไม่มี cancellation stamp ก็คือยังถูกส่งมาอยู่เหรอ
考え込んでどうしたの？
มีอะไรอยู่เหรอ ทำหน้าเข้า คือว่าแต่จดหมายที่ชิโอริส่งมาน่ะ มีอันนึงที่ไม่ได้แบบ cancel stamp ไปน่ะ แล้วก็ยังไม่เข้าใจเลย
郵便局員が押し忘れたんでしょ？
ไม่ใช่ว่าที่ไปรษณีย์เขาลืมเหรอ ก็อาจจะแต่จะง่ายงั้นเลยเหรอ
着いたわね。
เรามาถึงแล้วนะ อ๋อ ก็ดูจะไม่เรียกว่าบ้านพักคนชราได้ไหมแต่น่าจะเป็นสถานใช่ไหมไม่รู้เว้ย ก็ศาสตราจารย์ฟูมิโนะอยู่นี่เหรอ แล้วก็ชิโอริเหรอ caregiver ก็คือเหมือนคนทำสวนก็พาเราดูหลังบ้าน
車椅子の男性が文野さんです。
คนที่นั่ง อ๋อ นี่ไงอยู่ในการดูแล คนที่นั่งวีลแชร์อยู่คือคุณฟูมิโนะครับ นั่งอยู่บนวีลแชร์ เขาก็ดู
文野さん、
สถานที่รอบๆ คุณฟูมิโนะ
私たちを覚えていますか？
จำพวกเราได้ไหมคะ ฟูมิโนะก็หันมาหาทุกคน
もちろん、覚えていますよ。
จำได้สิ
皆さん、
ทุกคน
元気そうですね。
สบายดีสินะ คุณฟูมิโนะยินดีที่ได้รู้จักครับ คือผมเคยเป็นเพื่อนทางจดหมายกับชิโอริชื่อ
マックス君か。
แม็กซ์คุงเหรอ รู้ชื่อผมด้วยเหรอ
しおり君から話は聞いています。
ชิโอริคุงเล่าให้ฟังแล้วนะ
彼女はずっと君を待っていたんだよ。
เขารอเธออยู่ตลอดเลยนะ แล้วเขาอยู่ไหนล่ะครับ
彼女は昨日までここで働いていました。
เขาทำงานที่นี่จนถึงเมื่อวานน่ะ แล้วทุกคนก็ดูตกใจแล้วสั่นกลัว แล้วเขาไปอยู่ไหนแล้วล่ะครับ
昼の飛行機でアフリカに旅立ちました。
ตอนนี้ขึ้นเครื่องบินไปที่แอฟริกาแล้วล่ะ เอ้า
アフリカで医療スタッフのボランティアをやるんです。
เห็นว่าทำอาสา อาสา medical อาสาอะไรอะอาสาสมัครแบบว่าเขาก็อาสาเขางานมันต้องเรียกว่างานอะไรนะ งาน medical งานทางการแพทย์ ก็คือช่วยเหลือคน ก็อาสานั่นแหละนะที่แอฟริกา แปลว่าคลาดไปวันเดียวเองเหรอเนี่ย น่าจะมาให้ไวกว่านี้
君たちに伝言を預かっていますよ。
แล้วเขาก็ทิ้งข้อความไว้ให้พวกเธอทุกคนด้วยนะ
しおり、何と言ってたんですか？
เขาว่าอะไรเหรอคะ
辛いこともあったけど、
ถึงจะมีเรื่องราว
高校生活は最高の宝物だった。
ที่ยากลำบาก แต่ว่าช่วงเวลาม.ปลายเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉันเลย
ありがとうと。
ขอบคุณนะทุกคน
しおりに謝りたかった。
ทั้งที่ฉันอยากจะขอโทษเขาแท้ๆเลย
しょうがないよ。
ช่วยไม่ได้นี่นะ
もう日本にいないんだ。
เจ้าตัวไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว เอ้า ตัดง่ายงี้เลยเหรอ คนที่ฆ่าชิโอริ เอ๊ะ ติ๊งสิ เดี๋ยวยังไม่กล้าตอบ ต้องถามให้ได้ ไม่งั้นเราอาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว นี่เหรอ ในจดหมายอะครับ บอกว่าเธอฆ่าใครบางคนไป คุณรู้ไหมครับว่าหมายความว่าไง
おそらく、
บางที
文野邸の火事のことでしょう。
คงจะเรื่องไฟไหม้ที่บ้านนั่นแหละมั้ง หมายความว่าไงครับ
火事の原因は漏電です。
สาเหตุของไฟไหม้เนี่ยก็คือ
彼女は電気の接触が悪いと言っていたのに、調べなかったのを後悔していました。
อ๋อ เพราะว่าไฟลัดวงจรแล้วก็ชิโอริรู้อยู่ว่าการเดินสายไฟบ้านเราไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้เช็คเหรอครับ
しおりはずっとあなたに会いたがっていました。
ชิโอริน่ะเขาอยากจะเจอพวกเธอนะ ผมก็อยากเจอเธอเหมือนกัน แต่ถ้าผมมาสักวันเร็วกว่านี้ เอาแล้วเราก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านกัน ไม่รู้เลยว่าจะได้เจอเธอหรือไม่ Airplane Stationery เอาจะ เอา เดี๋ยว คือ ถ้านี่คือจบ คือ มันไม่ใช่จบจริงถูกไหม มันคือ ผมไม่รู้ฮะ เดี๋ยวผมไปดูไกด์ก็ได้ แต่ว่าเขาเรียกว่าไงดี ผมรู้สึกว่าถ้านี่คือ มันคือเกมญี่ปุ่นมันถ้าแบบหลายฉากจบ คุณจะนึกถึงเกม2แบบนะ ก็คือคุณต้องคุณเล่นหนึ่งเส้น แล้วคุณก็ได้ฉากจบแบบนี่คือจบแบบที่คุณเล่นจริงๆ กับอีกแบบนึงก็คือ คุณต้องเล่นทั้ง3รากแก้วให้จบก่อน ถึงคุณจะได้ฉากจบที่แท้จริงอะไรอย่างนี้ ซึ่งไอ้ Root Letter นี่เป็นแบบไหนวะ มันข้ามดูก่อน มีอะไรไหมอ่ะอันนี้ไง end credit หรือไม่ก็อะไรสักอย่าง เพราะถ้าจบอย่างนั้นเคืองนะ อ๋อเรากลับโตเกียววะเหรอ เราก็มาเดินเที่ยวทะเลทะล่อนอยู่ในโตเกียว กลับโตเกียว ในที่สุดก็ได้เปิดออฟฟิศของตัวเองสักทีตามฝัน ชิโอริก็ค่อยๆหายไปจากความทรงจำของฉันจนกระทั่งวันหนึ่ง ใครบางคนมาเคาะประตู ครับ <laughs> ตอนที่ฉันเปิดประตูมาก็มีคุณแม่ แม่ฉันเองนี่แหละยืนอยู่นั่น เอ้าแม่มาทำอะไรครับเนี่ย เอาจดหมายมาให้นะลูก ไม่พากแม่ด้วยเหรอ ลายช้าง โอ้ แม่เอาจดหมายมาให้ถึง ผู้ส่งคือ แล้วเราก็เปิดจดหมายดูซึ่งเขียนชื่อโยชิโอกะชิโอริเป็นผู้ส่งพร้อมกับลายจดหมายแบบ
ご無沙汰しています。
ไม่เจอกันนานเลยนะ
先日、一時帰国した際に、文野教授から話を聞きました。
ได้ยินจากศาสตราจารย์ฟูมิโนะแล้วว่ามาหา
みんなで会いに来てくれたと知り、
พอรู้ว่าทุกคนจะมาหาฉัน
とても嬉しかったです。
ฉันก็มีความสุขมากเลย
マックス君、
แม็กซ์คุง
騙していてごめんなさい。
ขอโทษที่หลอกนะ
私は
จริงๆ
文野彩ではなく、
ฉันไม่ใช่ฟูมิโนะอายะ
吉岡しおりです。
แต่คือโยชิโอกะชิโอริ
しおりとしてマックス君に会いたかった。
แล้วก็อยากจะเจอคุณแม็กซ์ในฐานะชิโอริด้วย
今、私は
ตอนนี้ฉัน
アフリカの国々を転々としています。
ทำจิตอาสา ทำหน้าที่อาสาอยู่ที่แอฟริกา
アフリカの医療はとても遅れていて、日本では考えられないような生活です。
คนที่นั่นน่ะอยู่ยากมากๆ จนแบบที่คนญี่ปุ่นจินตนาการไม่ออกเลย
でも、私はここでやっていきます。
แต่ว่าฉันก็อยากทำงานอยู่ที่นี่
みんなが頼ってくれるので、
ทุกคนยังพึ่งพาฉันได้
それを裏切ることはできません。
และฉันก็หักหลังเรื่องนั้น ฉันก็ไม่สามารถปฏิเสธเรื่องนั้นได้
寂しいけど、
ถึงจะเศร้า
マックス君とは幻のペンフレンドで終わってしまいそうです。
แต่ดูเหมือนว่า pen friend ระหว่าง
高校3年の時、
ฉันกับคุณน่าจะจบลงแล้ว
私はまだ子供でした。
ในช่วงที่ยังเป็น
今思い出すと
นักเรียนอยู่ก็ยังคงเป็นเด็ก
後悔ばかりです。
พอนึกตอนนี้ก็มีแต่ความรู้สึกผิด
あなたの手紙は私の唯一の心の支えでした。
คุณเป็นคนที่ช่วย
一言
ฟื้นฟูจิตใจของฉันไว้เลย
お礼を言わせてください。
ขอให้ฉันได้ขอบคุณสักหน่อยเนอะ
ありがとう。
ขอบคุณ
そして、
และ
さようなら。
ลาก่อน
吉岡しおり。
อ้าว จบแบดเหรอวะ หรือยังไงวะเนี่ย อ้าว ก็ลาก่อน ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็เอาจดหมายเก็บ
あなたはこの物語のすべてを知らない。
คุณยังไม่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดของเรื่องราวนี้ นี่ไง Two new route 4 ending list What? What? อ๋อ บอกอย่างนี้เลยแปลว่าสายเก็บให้ครบแล้วสินะ เดี๋ยวนะ ถ้าเหลืออีก4 ending ก็ 1 2 3 เกมนี้ฉากจบเยอะมาก Crossing Path Route เคลียร์แล้วนะครับ เพิ่มฉาก The Bond of Marriage Route แล้วก็ Government Plot Route เพิ่มมา2 route ใหม่เป็น2 route และยังเหลืออีก4ฉากจบที่ยังไม่ได้ค้นพบ มีการตอบกลับใหม่สามารถเพิ่มมาในจดหมายได้ มีอีเวนต์ใหม่ มีแกลเลอรี่เมนู อ๋อ เอาอย่างนี้ก็ไม่เหมือนจบเลยสิใช่ไหม มันไม่เคลียร์ <laughs> มันไม่เคลียร์ แล้วเราจะเล่นยังไง เราต้องแกลเลอรี่เหรอ เอ้า แล้วเพิ่มโหมดแกลเลอรี่แต่แกลเลอรี่โบหมดเลย เดี๋ยวนะตอนนี้ 20 นาทีอยู่น่าจะยังชิวๆอยู่ แล้วคือผมสามารถคนติดมันไม่ save อะคือยังไงอะผมต้องเล่นใหม่เหรอ อุ้ยโอ้โห ตอบโคตรเยอะแล้ว <laughs> ไอ้ reading ก็คือผมไอ้นี่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วแปลว่าถ้าเราเล่นอันนี้เพื่อปลดล็อกเพิ่มแปลว่ามันบังคับเราเล่นเหรอเนี่ย เออ งั้นเดี๋ยว